ทุกคนคงจะเหนื่อยจากการทำงานกันใช่ไหม วันนี้โมก็เลยออกมาเที่ยวอีกแล้วนะที่นี่นะคือเป็นสถานที่ที่แบบเดินทางง่ายมาก เริ่มกันที่ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทแล้วก็ไปต่อที่ บี ที เอส อโศก นั่งยาวๆไปจนถึงเคหะเลยจ้ะ เอาจริงปะคือโมกอะไม่เคยนั่ง บี ที เอส ไกลขนาดนี้มาก่อนเลยทุกคน พอมาถึงเคหะแล้วเนี่ยก็ต่อสองแถวด้วยเลยนะ โอ้โห มีเรียงเป็นตับเลย สิบ บาทตลอดสายประมาณ สิบห้า นาที ก็มาถึงสถานตากอากาศบางปูของเราแล้ว คือทางเข้าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบกรมทหารอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าก็เดินเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะ ที่นี่นะเขาจะมีนกนางนวลบินไปบินมา แต่คือแบบสถานที่สะอาดมาก มีถังขยะแยกสำหรับถ้วยอาหารนก แล้วก็มีสบู่ล้างมือให้พร้อมเลย อันนี้เนี่ยโมก็มาถึงตอนประมาณห้าโมงกว่านะ แดดอาจจะแบบแรงนิดนึง แต่ว่าแสงคือสวยมาก คือเป็นช่วงเวลาที่แบบทำให้เราได้อยู่กับธรรมชาติ ได้ผ่อนคลายในช่วงเวลาที่เครียดได้เยอะเลย บรรยากาศคือแบบโคตร joy และวิ่งโดยเฉพาะช่วงที่ใกล้พระอาทิตย์ตกนะทุกคนหืมมันเลิศเกินคุณนะ โคตร unreal อะคือแบบคุ้มแล้วที่นั่งรถมาเป็นชั่วโมง ยังไงก็ลองหาเวลามาผ่อนคลายอยู่กับธรรมชาติ จะได้กลับไปทำงานได้อย่างมีความสุขกันนะทุกคน